กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการคนหลังข่าวค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่งาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบสอง ออกแบบอนาคตกาแฟไทย แล้วเราก็ยืนอยู่ที่ True Coffee นั่นเองค่ะสำหรับ True Coffee นี่เขามีหลายฐานที่น่าสนใจในงานนี้นะ เริ่มต้นช่วงด้านหน้าเลยค่ะ คุณผู้ชมเขาจะมีการอธิบายถึง Plant It จุดเริ่มต้นในการปลูกเมล็ดกาแฟให้ได้คุณภาพและมาตรฐานหลักๆเลยของ True Coffee เนี่ยจะนำมาจากสองแหล่งนะคะ นั่นก็คือที่บ้านแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่กับนี่เลยค่ะศพคุณบ้านศพขุนในพื้นที่จังหวัดน่านนั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับที่พื้นที่เขาหัวโล้นในหมู่บ้านศพขุนตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเนี่ยชาวบ้านที่นั่นหรือว่าเกษตรกรที่นั่นเขามีการทำการเกษตรหลักๆ คือปลูกข้าวโพดปลูกข้าวแล้วก็พืชอื่นๆนะคะ แต่ว่า เขามีการทำไร่เลื่อนลอยด้วย เพราะฉะนั้นส่งผลกระทบต่อพื้นที่ป่าเป็นอย่างมาก ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าเขาก็อยากจะปลูกพืชชนิดอื่นๆนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีองค์ความรู้แล้วก็ไม่มีเงิน ไม่รู้ว่าเขาควรจะปลูกพืชชนิดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ ทาง True Coffee เข้าไปในพื้นที่แล้วก็นำเอาโมเดลสร้างป่าสร้างรายได้ เปลี่ยนวิถีเดิมจากเกษตรกรรมเชิงเดี่ยวสู่การปลูกกาแฟเป็นการคืนป่าคืนชีวิตสร้างป่าสร้างอาชีพและรายได้สู่ชุมชนณเวลานี้การดำเนินโครงการถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่ามีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องจริงๆแล้วก็ถือว่าสร้างความสำเร็จจากการดำเนินโครงการที่มีผลกระทบเชิงบวกอย่างมากทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างคุณค่าทางสังคมและเศรษฐกิจรวมถึงสามารถจะปั้นแบรนด์กาแฟเป็นศพขุนโมเดลขึ้นมาได้ศพขุนของน่านนี่ถือเป็นความสำเร็จแล้วก็ความภาคภูมิใจของชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมคะการทำงานในครั้งนี้เนี่ยถือว่าได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยจริงๆในการที่จะสานต่อความใส่ใจเดินหน้าพัฒนาโครงการสร้างป่าสร้างรายได้บ้านศพขุนแล้วก็แสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาในพื้นที่อื่นๆต่อไปในอนาคตแล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะเมล็ดกาแฟจากการสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรที่นี่นะคะ คือหลายคนรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากอะค่ะเพราะว่าสามารถส่งตรงไปถึงบ้านของคุณผู้ชมได้ทั่วประเทศเลยแล้วก็กระบวนการผลิตของเขาที่เริ่มต้นจากการปลูกมีความพิถีพิถันอื่นๆอีกมากไม่ว่าจะเป็นการคั่วเมล็ดกาแฟด้วยระดับที่ให้รสชาติที่ดีที่สุดการบดในความละเอียดที่พอเหมาะตลอดจนการสกัดด้วยอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้ได้กาแฟคุณภาพดีมากๆในทุกๆแก้วที่เสิร์ฟเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อยากจะให้มาลิ้มลองรสชาติเมล็ดกาแฟศพขุนที่ร้าน True Coffee นะคะซึ่งในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ฐานต่อไปค่ะนั่นก็คือ Taste It นั่นเองค่ะ Taste It นี้นะคะจะมีบาริสต้าชงกาแฟให้เราดื่มแล้วนอกเหนือจากนี้ ก็ยังมีหุ่นยนต์บาริสต้าด้วย ถ้าเกิดว่ามาในงานนี้นะคะ จะมีกาแฟแบบเด่นๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ สามรสชาติ สามทวีป ที่ยังไม่มีจำหน่ายที่ร้าน True Coffee มาก่อน แต่จะจำหน่ายที่งานในวันนี้นะคะ ทวีปแรกมาดากัสการ์วานิลา
กา เป็น
Dirty ถือว่าเป็นเครื่องดื่มกาแฟ dirty
อร่อยมากเลยค่ะ
ที่ใช้ช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่เข้มข้น
เป็น Ristretto ค่ะ
ผสมกับนมสูตรพิเศษ
ใช่ค่ะ
ของ True Coffee เลย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น โอ้โห จะรู้สึกถึงความ creamy
ใช่ค่ะ
มาก ๆสำหรับกาแฟแก้วนี้ลงตัวจริง
ค่ะ
ๆ นะคะ เพิ่มความพิเศษด้วยความหวานหอมของวานิลาสายพันธุ์มาดากัสการ์ แน่นอนจะช่วยทำให้รสสัมผัสของกาแฟแก้วนี้น่าลิ้มลองทั้งความหอมและความนุ่มละมุนเป็นอย่างมาก
แล้วก็ตัวนี้เป็น ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วแก้วต่อไปล่ะคะ เห็นบอกว่ามาจากสามทวีปเลยในงานนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็น
อ่าอันนี้เป็นแก้วแรกนะ ค่ะ
กาแฟนมสไตล์คาปูชิโน่นะคะ ผสมไซรัปโอกินาวาค่ะ
อ๋อ เป็นไซรัปโอกินาวา
ใช่ค่ะ จากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแก้วนี้ก็คือโอกินาวาคาปูชิโน่นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะสังเกตได้นะคะ เป็นเครื่องดื่มกาแฟในสไตล์คาปูชิโน่ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตที่เข้มข้น ผสมผสานกันกับนมสดและไซรัปน้ำตาลทรายเป็นน้ำตาลทรายดำเนาะ
ใช่ น้ำตาลใช่
จากโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นนะคะ รสชาติเนี่ยเขาจะกลมกล่อม และมีความหอมเฉพาะตัวเป็นอย่างมาก แล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดดูอะค่ะ ด้านบนนะเขาจะท็อปปิ้งด้วยฟองนมที่นุ่มละมุน แถมยังมีผงอย่าง cinnamon
ใช่ค่ะ
ที่ช่วยเพิ่มรสสัมผัสให้มีความละมุนมากยิ่งขึ้น ส่วนแก้วสุดท้าย ทวีปสุดท้ายทวีปไหนเอ่ย
ตัวนี้เป็นนิวซีแลนด์ค่ะ
ค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับแก้วนี้แก้วสุดท้าย
เป็นกาแฟนม กาแฟนมลาเต้นะคะผสม
ค่ะ
Manuka Honey ค่ะ
ค่ะมานูก้าฮันนี่ลาเต้จากนิวซีแลนด์
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ กาแฟนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเครื่องดื่มกาแฟนมที่มีความพิเศษด้วยช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่เข้มข้น ผสมกันแบบลงตัวจริงๆอ่ะกับนมสดแล้วก็น้ำผึ้งระดับพรีเมียม จากเกสรดอกมานูก้าแท้ๆใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเกสรดอกมานูก้าเนาะ
ใช่ ค่ะ
อ๋ออันนี้นี่นำเข้ามาจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เพราะฉะนั้นมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าน้ำผึ้งทั่วไปสี่เท่า แล้วก็มีเอกลักษณ์ของกลิ่นหอม และความลงตัวแบบสุดๆ
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วล่ะว่าถ้าเกิดว่ามาที่ True Coffee นี้เนี่ย เด่นๆของเขากาแฟจากสามทวีป ที่ใช้เมล็ดพันธุ์กาแฟสูตรพรีเมียม เป็นเมล็ดกาแฟที่พรีเมียมมากๆ ยังไม่มีจำหน่ายที่ไหนก็ต้องลองมาชิมดูว่าคุณผู้ชมจะชอบรสชาติไหนบ้างนะคะ มากันที่ฐานสุดท้ายของ True Coffee ค่ะคุณผู้ชมคะ Wear it คำว่า Wear it คือเราสามารถที่จะสวมใส่ได้ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนัดนี้นะคะ เป็นเสื้อทีเชิ้ตที่ผลิตขึ้นมาจากกากกาแฟค่ะ เวลาเรากินกาแฟเนี่ยกากกาแฟที่เรากินสามแก้วนะ สามารถที่จะผลิตเป็นเสื้อทีเชิ้ตแบบนี้ได้ สามแก้วได้หนึ่งตัวค่ะ เวลาเขาได้กากกาแฟมาปุ๊บเนี่ยจะไปผสมกับเม็ดพลาสติกออกมาเป็นเส้นใยแล้วก็นี่แหละมาถักทอเป็นเสื้อยืดแบบนี้ ซึ่งคุณสมบัติของเสื้อยืดนี้นะคะ เห็นว่าใส่แล้วรู้สึกว่าเย็นสบาย แห้งเร็วกว่าปกติประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองร้อย เท่าด้วยกันค่ะ ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมขาดูสิคะ ควบคุมกลิ่นและป้องกัน ยู วี ได้มากกว่าผ้าฝ้ายทั่วๆไปค่ะ อันนี้เนี่ยมีจำหน่ายเริ่มต้นที่งานนี้ Impact เมืองทองธานีสำหรับ Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบสอง นะคะ หลังจากนี้ต่อไปก็จะมีการต่อยอดขยายผลไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เสื้อทีเชิ้ตเท่านั้น แต่ยังจะนำไปผลิตสินค้าเพื่อที่จะจำหน่ายอีกหลายอย่างด้วยกัน คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นการใช้กากกาแฟไปทำเป็นที่ขัดผิวหรือว่าเป็นสบู่นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ต่อไปพอมีทีเชิ้ตแล้วก็จะทำเป็นพวกบรรจุภัณฑ์เป็นแก้วน้ำกระบอกน้ำรวมถึงเป็นกระเป๋าผ้า วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนค่ะ เมื่อสักครู่นี้หลายคนกระซิบมาบอกว่าอยากจะได้มีโอกาสชิมกาแฟจากวัตถุดิบที่เป็นพรีเมียมมากๆในแต่ละทวีปทั่วโลก สาม ทวีปพร้อมกับเมล็ดกาแฟพรีเมียม เพราะฉะนั้น True Coffee บอกว่าเข้าใจคนรักกาแฟ ถ้าเกิดมาชิมที่ งานนี้ไม่ทัน สามารถไปได้ที่ True Coffee ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน แล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้ายังคงอยู่ด้วยกันกับคนหลังข่าวค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ